รอบนี้หนูโดดค่ะทุกคน รอบนี้หนูโดด bet 500หนูโดด bet 500ขอตัวแพง ขอตัวแพงดอกเดียวอยู่เลย ขอตัวแพง ขอตัวแพงที่สุดมาอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอ้โหทุกคน โอ้โหตัวแพงมาเถอะนะ เออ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 โอ้โหดอกนี้รางวัลก้อนโตต้องเข้ามาแล้วนะคะ จังหวะนี้นะ ทุกคนนะ เท่าไหร่50,000 บาทนะคะ ทุกคน โอ้โหเกม
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าเกม Fortune Mouse นะคะหรือว่าเกมหนูนั่นเองนะคะเพื่อนๆทุนของเราวันนี้เนี่ยอยู่ที่100 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะ100 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราเริ่มปั่นกันเลยดีกว่านะทุน100นะคะมาเดี๋ยวเราเริ่มปั่นจากเบ็ด10 บาทกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนๆ มาดูกันว่าจะเข้าอ้าวโอ้โหหนูโดดตั้งแต่ดอกแรกดอกที่2ที่เราปั่นไปเลยนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวแพงโอ้โหทุกคนเมื่อกี้ตัวแพงด้วยนะตัวแพงต้องมาแล้วโอ้โห พลาดแล้วนะคะทุกคนได้มาแค่66 บาทนะคะเพื่อนๆอ่ะปั่นกันต่อนะคะทุกคนนะปั่นกันต่อนะคะ อ้าวถุงเงินมาเท่าไหร่60 บาทนะคะ ไปกันต่อนะเพื่อนๆนะ อ้าวหนูโดดอีกแล้วทำไมหนูขยันโดดงี้ทุกคนทำไมหนูมันขยันโดดจังเลยนะทุกคนนะ มา ประทัดโอ้โห เฮ้ยได้มา18 บาทเองเพื่อนๆอ่ะเพิ่มเบ็ดเลยละกันนะมี200แต่อยากเพิ่มเบ็ดอะทำไมหรอ ไปจ้า เอาโดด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 อ้าวโอ้โห วายมานะคะทุกคนดอกนี้รางวัลก้อนโตสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆนะได้เท่าไหร่อ่ะโอ้โห1,380 บาทเลยนะคะทุกคนนะอ่ะงบน้อยทุนน้อยเล่นได้แน่นอนนะคะเกมนี้นะเพื่อนๆนะตอนนี้กำไร 1,400 แล้วทุกคนก็เพิ่มเบ็ดไปเลยสิคะรออะไรล่ะอ่ะหนูโดดเอาไม่โดดนะตัวแพงเข้ามาอีกแล้วทุกคนดอกนี้รางวัลก้อนโตเข้ามา600 บาทเบาๆนะคะเพื่อนๆนะโอ้โห600 บาทเบาๆจ้า ก็เพิ่มเบ็ดไปเลยนะคะถ้าแบบว่าทุนเราแบบว่าหนาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเราก็สามารถเพิ่มเบ็ดได้นะคะเพื่อนๆนะ ประทัดมา150 บาทนะคะทุกคนโอ้โหตัวแพงเข้ามาอีกแล้วดอกนี้รางวัลก้อนโตเข้ามาสวยๆเลย 2,000 บาทนะคะเพื่อนๆนะโอ้โหสำหรับเพื่อนๆนะที่แบบว่าอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาลองเล่นเนี่ยคลิกลิงก์เข้าไปสมัคร user กันได้เลยสมัคร user ได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องเสียค่าสมัครแต่อย่างใดนะคะทุกคนตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะก็คือโปรโมชั่นฝาก100แล้วเพิ่ม100ฝาก200แล้วเพิ่ม200ฝาก300แล้วเพิ่ม300ฝาก400แล้วเพิ่มละ400นะคะทุกคนฝาก500ก็รับไปอีก500บาทนะคะเพื่อนๆนะโปรโมชั่นนี้สำหรับเพื่อนๆที่เปิด user ใหม่เท่านั้นถ้าสนใจนะคะคลิกลิงก์เข้าไปกันได้เลยนะคะทุกคนนะมาเดี๋ยวปั่นกันต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวเราปั่นกันต่อนะหนูจะโดดอีกแล้วเหรอลูกอ๋อโอ้โหดอกนี้เข้าหรือเปล่าโอ้โห นะซองแดงอั่งเปามา 1,150 บาทนะคะเพื่อนๆเราก็ปรับ bet ไปเลยสิคะ bet 100หนูโดดโอเค ดอกนี้หนูโดดนะคะเพื่อนๆปรับ bet ปุ๊บหนูโดดหนูโดดโอ้โหตัวแพงมาหน่อยลูกมาตัวแพงมาหน่อยลูกมาสวยๆน่าจะ รางวัลก้อนโตน่าจะเข้ามาหนักหน่วงนะคะ 6,000 บาทเบาๆเพื่อนๆโอ้โหตื่นเต้นว่ะทุกคน 6,000 บาทเบาๆนะคะทุกคนนะเลิศอ่ะเกินเบอร์แล้วป่ะเกินเบอร์แล้วป่ะนะทุน100ตอนนี้มีอยู่ 11,000 นะคะทุกคนนะอะไรจะขนาดนั้นก็เพิ่ม bet ไปเลยเฮ้ย bet 500มันเยอะเกินไปป่าวะทุกคน <laughs> งั้นปรับ bet เป็น bet 200ดูสักนิดนึงนะคะทุกคนนะถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วได้กำไรแบบนี้นะคะเลิกได้เลิกนะคะเพื่อนๆนะถ้าเลิกได้ก็เลิกนะคะทุกคนนะ แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าถ้ามันเข้าอีกเนี่ยคือเกม bug แล้วนะทุกคนเว็บเกมมัน bug นะต้องมาเล่นแล้วนะจังหวะนี้นะสามารถทำกำไรให้เราได้แบบง่ายๆเลยเนี่ยเพื่อนๆตัวแพงเข้ามาดอกนี้นะคะ 4,000 บาทเบาๆนะคะทุกคน โอ้โห ไป bet สูงบ้างลอง bet สูงบ้างนะเพื่อนๆไปจ้า ไปจ้าหนูโดดหนูโดดหนูโดดโอ้โหไม่โดดโอ้โหโอ้โหตัวแพงทุกคนตัวแพงดอกนี้ 10,000 บาทนะคะทุกคนนั้น 10,000 บาทเบาๆสวยๆไปเลยจ้า ไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะทุกคนนะหนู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  โอ้โห เอารอบนี้หนูโดดค่ะทุกคนรอบนี้หนูโดด bet 500หนูโดด bet 500ขอตัวแพงขอตัวแพงดอกเดียวอยู่เลยขอตัวแพง ขอตัวแพงที่สุดมาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอ้โหทุกคน โอ้โห ตัวแพงมาเถอะนะ โอ้โหดอกนี้รางวัลก้อนโตต้องเข้ามาแล้วนะคะจังหวะนี้นะทุกคนนะเท่าไหร่ 50,000 บาทนะคะทุกคนโอ้โห เกมหนูนะเพื่อนๆมันจะอะไรจะขนาดนั้นนะทุกคนทุน100 บาทเข้ามาแบบว่าเกินเบอร์แล้วนะ 74,674 บาทนะคะเพื่อนๆนะ โอ้โหทุกคน มันจะเกินไปหรือเปล่านะเพื่อนๆเกมมันบั๊กแน่นอนถ้าเพื่อนๆอยากมาลองเล่นนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยทุกคนมาเดี๋ยวขอปั่นอีกสักรอบหนึ่งขออีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นกันเลยนะคะทุกคน ขอลองอีกสักนิดนึงนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดอกนี้สวยๆนะคะรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วทุกคน 30,000 บาทนะคะเพื่อนๆนะพอทุน100กำไร150,000ทุกคนทุน100กำไร150,000นะคะเพื่อนๆเกมมันบั๊กแน่นอนเพื่อนๆต้องมาลองเล่นแล้วนะคะถ้าอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนนะเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสมัคร user ฟรีด้วยทุน100ก็เล่นได้ทุน100 200 300อะไรเนี่ยเล่นได้หมดเลยตอนนี้เกมมันบั๊กแน่นอนถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้เราก็ต้องขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนละกันนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยถ้าอยากให้รีวิวเกมอะไรเป็นพิเศษนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะบ๊ายบาย